เขาสิอวดรวยอวดมีกับสร้างเขาสิ์ของเขาเงินของเขาท้องของเขาบ้านของเขารถของเขาเมือ่อใดเที่ยวอิจฉาน,นั่นคือทุกของเขาบอมเมนทุกของเขาสุดท้ายแล้วรวยล้วนฟ้าบันไดกระแลนหาความสุขคือกันสุขคนต่อให้เป็นสุขราคาแพงหรือสุขราคาถือมันก็เป็นความสุขคือกัน ความสุขว่าได้เกิดอยู่กับคนอื่นมันเกิดอยู่ในใจเขาสุขที่มันว่าเคยซ้ำกันมากกันคนละยางต่างกันคนละแบบคนรวยสุขกับการใส้เงินตามทางของเขาคนจนสุขีูตามต้นทุนต่อให้ยากดีมีจนก็สุขได้คือกันเงินมันแยกชนชั้นฐานะทางสังคมได้อยู่แต่มันบ่าสามารถสื่อความสุขได้สูเรื่องดอกบ่เจ็บบ่ป่วยเพอมีพอกินสุขตามวิถีก็ดีปันไดแล้ว พอเฮาใหญ่ขึ้นจังหู้ดีว่าเวลาสำคัญก็เงินท้องเงินท้องถ้าบอกขี่ข้านมันก็พอหาได้แต่เวลามีเงินหลายปันใดก็ซื้อให้มันกลับมาใหม่บ่ได้บ่มีอียังสำคัญสำครอบครัวตอนล้มเหลวตอนผิดหวงังตอนเจ็บป่วยก็มีแต่ครอบครัวที่อยู่น้า บ่อ,อินกับความสําเร็จใหญ่โตแต่อินกับความสําเร็จเล็กๆน้อยๆในปัจจุบันบ่คา,าดหวังบ่ตั้งเป้าหมายหลายเกินไปพอหู้ละวายน้ำล่มมันเจ็บปันใดห,หันมาเบิงแง้งเจ้าของหลายขึ้นพอหู้ดีว่าบ่มีอียงดูแลเขาดีท่อเขาดูแลเจ้าของรอกบ่มียาชนิดใดรักษาเขาได้ดีท่อกําลังใจจากเขาเองการใส่ใจกับเลี่ยนไปใส่แค่ที่จําเป็น เพราะโบหูวาเศรษฐกิจสีดีเลยย่ำแย่การมีสำรองไว้นั่นดีที่สุดการเข้าสังคมเริ่มน้อยลงเพราะเริ่มอิ่มโตกับซื่อเสียงขออยู่ในมุมสงบสงบแบบธรรมดาธรรมดาของเฮากับพอนี่แหละครับผมบอกเสมอว่าความสุขบางเทื่อมันก็บอได้มาในรูปแบบของความร่ำรวยหรูหราราคาแพงความสุขมันอาจจะมาในรูปแบบของความธรรมดาธรรมดาบ้านๆอยู่กับทงกับท่ากับให้กับนาเฮาก็มีความสุขได้ เขามีความสุขแต่เมื่อนี้ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขครับมีความสุขเพราะผมได้อยู่กับลูกได้อยู่น้าบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้าของได้กลับมาอยู่ในทิ่ฐานที่เจ้าของผูกพันอยู่กับสิ่งที่มีหลายกว่าสิ่งที่เจ้าของฝันครับถ้าเกิดผมเลือกเส้นทางฝันฝันที่มันม,มีระยะทางบาหุ่นสิไปหอดย้ำใดตอนใดจุดหมายปลายฝันบบเห็นเส้นใช้ แต่ว่าผมเลือกที่จะกลับมาอยู่กับลูกครับอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่จะของหักเขาก็ัมีความสุขครับอาจสิบอลลัมรวยบอลหรูหราบอลราคาแพงแต่นี่แหละครับผมเอิ้อลูกว่าความสุขนี่คือความสุขที่แท้จริงครับพี่น้อง